หนึ่งเนาะโอ้โตเป็นสาวสวยแล้วเออ
ค่ะ โตแล้วไม่อยากให้โตอยากจะแบบ
เออเออ
เออ
เป็นยังไงพอเห็น
สตาร์ฟไว้
มันแป๊บๆเนาะพี่มันสิบสองขวบแล้ว
ใช่ค่ะ สิบสอง แล้วอะแล้วจะแบบปีนี้คือปื๊ดเลยอะ
เออ
แบบคือ
เออ
เออ
ดูเป็นสาวเลยอย่างเงี้ยเหรอ
โตคาตาน่ะค่ะ
เออ
เออโตคาตา
อือหือ
โตคาตาไม่รู้
แต่ยังตัว
เออ
จะใช้คำว่าอะไรค่ะ เพราะว่าอยู่ด้วยกันทุกวันเลยยังแบบ
อ่า
เออ
อุ๊ย ลูก
ใจหายไหม <chuckles>
อย่างเงี้ยค่ะ
เออ
แต่ยังตัวติดกันเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ติดค่ะ เราก็
เออ
เออ
ไม่แน่ใจว่าลูกติดไหม แต่ว่าเราอะติด
เออพอด้วยความที่แบบเด็กพอโตเป็นสาวแล้วเขาอยากจะแบบมีพื้นที่ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
ยังไม่อยากค่ะ
อ้อม
เพราะว่า อ อ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เขามีอยู่วันหนึ่งก็เราก็พยายาม พอเขาย้ายโรงเรียน ใช่ไหมคะ เราก็อยากจะให้เขาแบบ เขา ม เขาไม่ได้เล่นคอมพิวเตอร์เท่าไรเขาไม่
อ่า
อ่า
ได้ค่อยแบบ เอ่อ รู้สื่อออนไลน์ หรืออะไรเนี่ย ไม่ค่อยได้ดูเท่าไร ก็จะแบบกิจกรรม เอาต์ดอร์ เสียส่วนใหญ่
ค่ะ
ก็พยายามจะแบบ เฮ้ย ลูก เอ่อ เข้าไปทำการบ้าน เพราะเดี๋ยวนี้พอย้ายโรงเรียนเป็นอินเตอร์ ก็จะค่อนข้างติดต่อทางอีเมล หรือว่าใช้คอมค่อนข้างเยอะลูกไปทำความรู้จักกับคอมเร็ว
อืม ค่ะ
แม่อย่าทิ้งนาวาไปเลยแม่
อ่ะ
นาวาเป็น Extrovert
เออ <laughs>
เออเออ
นาวาต้องการคนอยู่ด้วย
เออ
เรา
เออ
เออ
ก็เออ ไม่ได้ลูก ลูกต้องไปอยู่กับคอมพิวเตอร์ก่อน
เออ
อ่า
อ่าฮะ
เพื่อที่จะทำความรู้จักเออ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ก็ตลกดี
อืม
ดูเหมือนเป็น
อืม
อืม
วัยที่ติดเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ติดเลยค่ะ
เอ
ก็คือแบบว่า
อ๋อ
อ
เพื่อน
คือเขาก็ยังไม่ได้ติดเพื่อนเลยค่ะเขาก็
ค่ะ
เขาก็ยังเป็น คือโตแต่ตัวน่ะค่ะ
อ่
อืม
อืม
า
ก็
<chuckles> ยังไง
<laughs>
คือในความรู้สึกว่า เมาแบบว่าโตแต่ตัว
ค่ะ
อ่า
อ๋อ อ๋อ ที่ผู้ใหญ่สมัยก่อนเนาะ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
พ่อแม่จะบอกว่า
อ่า
เออ เธอนี่มันโตแต่ตัวคืออะไรอะ
เออเออ
เราก็โตแล้วนะ ในใจเรานึกใช่ไหม
อ่า อ่า
อ๋อ แต่ว่ามัน มันจะมีความ ความคิดเห็น ความนึกคิดบางอย่างที่แบบตัวน่ะสาวไปแล้วล่ะแต่ยังติงต๊องอยู่
อืม
อ่
อืม
อะไรอย่าง
า
แต่ความอ้อนยังอ้อนคุณแม่ไหมคะ
เงี้ย ก็ยังอ้อนอยู่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ยังมีความแบบว่าถึงจะ สิบสอง แต่ล่าสุดก็คือขอที่ปาลูกดอก อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
หมายถึงของ
คืออะไร
เออเออ
เล่นใช่ไหมครับพี่อ้อม
ของเล่นค่ะ
เออเออเออ
พาลูก
เออ
ปา
เออ
ปลาลูก
ลูกดอก
ในบ้าน
ดอก
อยากปาลูกดอกให้เข้า
เออ
เออ
เข้าตรงกลาง
อ่า อ่าอ่า
เออ
แล้วก็บอกว่า เออ ลูก แล้วก็อยากขอปามีดค่ะ
เออเออเออ
ลูกดิฉันค่ะ
อ๋
<chuckles>
คุณแม่ห่วงขนาดไหน
อ
เออ คุณแม่ห่วงน้อง
เป็นห่วงมากกว่า
อืม
เป็นห่วง
อืมอืม
อืม
แล้วกับคุณพ่อล่ะคะเพราะว่าตอนนี้ก็คือโตเป็นสาวแล้วสวยด้วยอย่างเงี้ย
เออหลายคนแซวคุณพ่อ
คุณพ่อคือช็อกอะเพราะว่า
ต้องไว้หนวด
อ่า
อย่างที่บอกคือพ่อก็จะแบบ แม่ลูกโต
เออ
เออ
อย่างนี้
เออ
โตอย่างนี้ อาจจะมีสรีรงสรีระอะไร
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เงี้ย พ่อเขาก็จะแบบ <chuckles> ลูกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไว้หนวดทรงไหนดีคะเพราะเขาแซวอยู่อ่
เออใช่ไหมเอ
เออ
า
อ <coughs> อันนั้นคุณย่าส่งมาให้ดู
อืม
เออ
เออ เราก็ เออ เออ เออ
อืม
พ่อเขา ก็ก็น่าจะห่วงแหละเพราะว่าขนาดเราเรายังรู้สึกเลยว่ามันหนึ่งสองสามแล้วก็โตอะเรา
อืม
เออ
เข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่แค่เราหรอกนะคะแต่พอดีว่าเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้น
อืม
กับเราก็เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกคนก็คงจะแบบอ๋อเออทุกอย่างมันคือการเรียนรู้ประสบการณ์ของพ่อคุณแม่มือใหม่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก็มีความสุขกับทุกวันมากกว่า
อืม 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 จริง ๆ มันมีโมเมนต์ไหนที่ชัดเจนไหม รู้สึกว่า โอ้โฮ พี่อาร์ตเนี่ยหวงแบบออกนอกหน้าแล้ว อะไรอย่างเงี้ย มีเกิดขึ้น อะไรงี้ไหม?
ยังไม่มีเพราะว่ายังไม่ได้เกิดใดๆแล้วเขาก็ยังคืออย่างที่บอกว่าโตแต่ตัวนะคะแต่ว่าวิธีความคิดหรืออะไรอย่างเงี้ยเล่นยัง
อา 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 อืม ยังเป็นเด็ก อืม
ตีลังกาอยู่แบบ
อา
น้อย อืม
เออเล่นค้อนพี่แบร์ให้ตออะไรยังเล่น
เออๆ ๆๆ
เหมือนเดิมเลยอยากปามีดเล่น
<laughs> เออ
อา
ยิงธนูอะไรของเขาอย่างเงี้ย
อือ
อ
ค่ะ
อือฮึ
ก็ยัง
า
มีมี
ติดติดคุณแม่เหมือนเดิม
ก็ยังติดอยู่
อืม
มีมีคุยกับคุณสาไหมคะแล้วลูกค่อยๆอาจจะโตขึ้นแล้วค่อยๆเฟดออกจากเราแบบไม่ได้
คือ ลูกจะไม่อยู่กับเราไหมอย่างเงี้ย
หมายถึงว่าอาจจะติดอาจจะ
อ่า
เฟด
อ่
มีวัยที่ติดเพื่
เฟด
า
อนบ้าง โตกว่านี้ถ้าโตกว่านี้
เออเดี๋ยวจะ
อะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าไม่ได้ติดแม่คุณแม่กับคุณพ่อแล้ว
เราก็ต้องจับมือกันร้องไห้กันสองคน
เออ <chuckles>
ไม่หรอกไม่หรอกเราก็เราก็อยากให้เขาโตไปในตามวัยตามธรรมชาติของของเด็ก
อืม
อืม อือฮึ
ๆก็ ก็ต้องมีแหละเรายังโอ้โห
อืม
ใช่ไหมมันต้องมีช่วงวาระติดเพื่อน
อืม
วัยวาวุ่นนะคะกำลังจะเข้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ตื่นเต้นนิดนึง
อา
เราเตรียมรับมือไว้ยังไงบ้าง
<chuckles>
เออใช่
คะพี่
เออ
เตรียมทำใจดีกว่า
อา
เตรียมเข้าใจ
อา
เออเตรียมเข้าใจมากกว่าว่าวันนั้นน่ะเราก็เป็นแบบนี้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามเข้าใจเขาให้คำปรึกษาเขาเขามีอะไรมาปรึกษาก็โอเพนแบบที่วันที่เราเป็นวัยวาวุ่นนั้น
อืม
อืม
แล้วเราอยากได้จากคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย
อืม
อืม
เราก็จะพยายามคิดกันแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
เออ เออ เผื่อใจอะฮะแล้วก็ยังไง?
เออ
เปิดใจยอมรับในสิ่งที่เขามาปรึกษาหรือว่าจะอะไรก็ตามอย่างเงี้ยในเวของของวันที่เราอยากได้คำปรึกษานั้นนะในวันที่เราเป็นวัยวาวุ่นเหมือนกัน
เออ อา อา
มันก็จะเป็นคำปรึกษาที่อีกแบบนึง
อะฮะ
แต่ถ้าเราให้คำปรึกษาในวัยนี้ที่เราอายุขนาดนี้มันจะเป็นอีกคำปรึกษาหนึ่ง
อืม
อืม
ในความรู้สึกอ้อมนะอ้อมก็เลยอ๋อโอเคฉันจะให้คำปรึกษาเหมือนวันนั้นที่ฉันวาวุ่นโอเคเนี่ย
อา
แต่พี่อ้อมกับน้อง ก็คือเหมือนกับเป็นเพื่อนกันใช่ไหม เล่นคุยทุกเรื่องอะไร
ๆคุยได้ทุกเรื่อง อะไรอย่างงี้ไหมคะ?
คุยได้ทุกเรื่องค่ะแต่ก็ดุ
อย่างเงี้ย อา
คุยได้ทุกเรื่องแต่
อืม
ๆๆ อื
ก็ดุ
เออ เผเผื่อใจไปถึงเรื่องหนุ่ม
ม ๆ
ๆ ล่วงหน้าไว้เลยไหมคะ?
ยังไม่มี
อา แน่ แน่เหรอ <laughs> ทำไมมั่นใจ
เอ อ
ดูมั่นใจ <chuckles>
ยังยังไม่ได้ดูมั่นใจเลิกลัก
เออ
เลิกลักมากกว่ายังไม่มีค่ะยังไม่มีแต่ก็เพิ่ง
เออ
เออ
ย้ายไปโรงเรียนอินเตอร์
เออ
แต่ก็ยังไม่มีค่ะ
เออ อือฮึ
เออ
อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่สามก็ยัง
พร้อมสแกนกรรมเลยไหมคะ
เออ
ซ้อมสแกนกรรมคือ
ครับ
เออ
สแกน
เออ
สแกนว่าเราทำอะไรพ่อแม่ไว้บ้าง
เออ <laughs> กลัวไหม กลัวไหมพี่อ้อมกลัวไหม?
มีมีไปไปดูเพื่อนๆของลูกสาวที่โรงเรียนใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เออโรงเรียนใหม่มันเป็นยังไงบ้าง
ดิฉันต้องไปดูแน่นอนอยู่แล้ว
อ
อ่
อ
ค่ะ
า
า
ดิฉันไปนั่งเฝ้าแล้วอาทิตย์ที่อาทิตย์
า
เอา
แรก
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ?
อา
ก็โอเค
เออเออ
เออ <chuckles>
เพื่อนผู้หญิงจะเยอะค่อนข้างเยอะ
อา
อ่
หน่อย
อ
อือ
า
ที่
ฮึ
า
โรงเรียนที่ย้ายไปอะค่ะก็
อะฮะ
ค่ะ
จะค่อนข้างเยอะ
อ
อื
ื
ก็เป็น
ม
ม
โรงเรียนที่แบบที่เราก็โอเคเราก็ไปดูกันมาแล้วลูกก็เลือก
อือฮึ
จากหญิงล้วนเนาะก็ต้อง
อา
ค่ะ
ต้องให้เจอโลกความจริงหน่อยละ
อา อือฮึอืม
อา มาสหแล้ว อินเตอร์อีกต่างหากด้วย
International
อา International มาอีกเรื่องหนึ่งขอถาม
เออ
ค่ะ
ถึงเรื่อง ตอนนี้วงการเดี๋ยวการทำละคงละครเจอวิกงวิกฤต
ค่ะ
พี่อ้อมเองได้รับผลปรับ เอ่อ ปรับตัวหรือได้รับผลอะไรยังไงบ้างไหมคะ?
คือเรียกว่าตอนเนี้ยคือพอดีอ้อมอะต้องบอกว่าพอจบเรื่องสืบลับหมอนบาทใช่ไหมคะมันก็มาลุยตรงนี้
อืม
เอ่อทำ Flex หนึ่งร้อยสี่จุดห้า แบบค่อนข้างเยอะมากเพราะว่าการจะทำอีเวนต์หนึ่งอีเวนต์ขึ้นมาเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาในการปั้นทางฝั่ง
อืม
production
อืม
แล้วเราก็ต้องขายด้วยนะคะเป็นเซลล์ท่านหนึ่งแล้วแล้วก็ทาง production ที่เราต้องคิดทีมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยด้วยเราก็มี partner ที่ดีน่ารักด้วยแล้วเราก็มีทีมงานที่โอเคเราก็เลยยังไม่ค่อยได้ได้เรายังไม่ได้เสนอละคร
อืม
อ๋อ
เราเราก็ได้แต่ว่ามีการพบปะเจอพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เห็นจากข่าวอย่างที่ทุกท่าน
อืม
อืม
ได้เห็นนะคะก็เรียกได้ว่าเราต้องปรับตัวมากกว่าอ้อมเชื่อว่าจริงๆแล้วมันมันทุกอย่างมันคือเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วเพราะอย่างที่ทุกคนทราบว่าสื่ออย่างสมัยก่อนอย่างเงี้ยอ่ะอย่างสมมติข่าวนาวาเราก็ไม่ได้รับหนังสือพิมพ์ใช่ไหมแต่ว่าอย่างรุ่นคุณย่าก็ยัง
อืม อืม อา
ยังรักอืม
รับอยู่ใช่ไหม มันก็เป็น generation ที่เปลี่ยนแปลงทีเนี้ยถ้าเราปรับตัวให้พอดีธุรกิจที่เราทำอยู่ทั้งฝั่งที่เราเป็นผู้จัดละครหรือฝั่งที่เราทำวิทยุมันเป็นธุรกิจที่ต้องอยู่กับวัยรุ่น
อา
ไปเรื่อยๆเราก็เลยได้มีการปรับตัวของเราเราก็เลยพอที่จะทราบว่าเอ่อสมัยนี้เขาดูอะไรกัน
อืม
ชอบอะไรกัน
ทิศทางไหน
อืม
อืม
ความเปลี่ยนแปลงในในช่วงอายุคนหรือว่าเด็กสมัยนี้เขาเอ่อเสพสื่อกันยังไงนะเขาชอบ
อืม
อืม
อะไรนะยูริมาวายมาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็จะทราบโดย
อืม
อืม
ทั้งหมดเราก็พยายามที่เรื่องที่เรากำลังพล็อตอยู่เนี่ยเราก็มีพล็อตอยู่แล้วก็พยายามตอบตอบโจทย์ของฝั่งเซลล์ด้วย
ค่ะ
อืม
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 ในการที่สมมติถ้าเราเสนอไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าคนดูเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะคนดูอยากจะดูไหมอยากจะดูแล้วสปอนเซอร์เข้าไหมหรืออะไรพวกนี้ค่ะเราก็จะคิดให้ครอบคลุม
อืม อืม มีหลายองค์ประกอบ
อา
แล้วพอเราคิดแล้วใจแล้วเราก็จะเสนอแต่เราก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงแหละซึ่ง
อา
ตรงนี้เรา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 ทราบอยู่แล้วเพราะเราอยู่ในสื่อตรงนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็มาถึงแล้วแหละ
การเสนอมัน เอ่อ การเสนอมันจะยิ่งยากขึ้นไหมคะ เพราะว่าอย่างบาง บาง ตอนเนี้ยบางค่ายก็คือถูกระงับการถ่ายทำ หรือบางคนก็ถึงขั้นปิดบริษัทไปแล้ว
ใช่ไหมคะ
อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ก็ก็ได้ข่าวอยู่ได้ดูจากสื่อที่พี่ๆ
อืม อืม
ค่ะ
น้องๆสื่อกันนะคะก็ มันเรียกว่าอ้อมต้องปรับตัวมากกว่า ถ้าเราปรับตัวแล้วรู้ว่าเด็กชื่นชอบอะไร สมัยนี้ gen นี้เขาดูอะไรกัน แล้วเราเราเข้าไปนั่งในใจเด็กในสมัยที่เราเป็นวัยว้าวุ่นเลยเนาะอย่างที่บอก
ค่ะ
แล้วเราก็จะรู้ว่าอ๋อความต้องการของเขาคืออันนี้ ตอนนี้ gen โลกเทรนด์โลกหรือว่าเทรนด์ไทยแลนด์
อืม
เปลี่ยนไปแล้วอย่าง K-pop หรือ T-pop ตอนนี้ T-pop มามีวงอะไรบ้าง เด็กๆชอบดูเด็กๆตามไปดูที่ไหนหรือว่าสปอนเซอร์มันขึ้นอยู่กับ demand supply อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเรารู้ว่า
อืม
demand มันอยู่ที่ไหน เราก็ demand supply เข้าใจใช่ไหม
อาเข้าใจค่ะ เข้าใจค่ะ อาอืม
โทษโทษโทษเพราะว่าก็ความต้องการอยู่ที่ไหนเออมันก็จะต้องต้องมีกำลังซื้อที่นั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา อา อา
อืม อืม
เราก็พยายามปรับจูนให้ให้เข้ากับยุคอ่ะ
อืม
ก็ต้องตามให้ทันก้าวให้ทัน เราก็น่าจะยังทำงานอยู่ได้
แสดงว่าตอนนี้
อย่างตัวละครพี่อ้อมเอ้ยอย่างพี่พี่อ้อมมีค้างอยู่ไหมคะหรือแบบยังยังแบบเบรกไว้ก่อนละครที่ทำอืม
ละครใช่ไหมคะ part ละครไม่มีค่ะ
อืม แสดง
อ๋อ
ไม่มี
แสดงว่าตอนนี้ก็คือ
ต้อง
อาจจะ
เบรกเรื่องนี้ไว้
เบรกเบรก
เบรกเบรกไว้ก่อน
ก่อน
ละคร
ใช่ไม่
อือฮึ
อืม
ไม่ยังไม่เบรกอะค่ะ แต่ว่ากำลังกำลังทำของตัวเองอยู่
ยังไม่ได้สักอ๋อ
แต่ว่า
ยังไม่ได้เสนอ เงี้ย
ใช่มันมีเวลาทำมีเวลาทำงานฝั่งเราที่จะไปเสนอค่อนข้างจำกัด เพราะว่าส่วนใหญ่มันมาแบบ
อืม อา
อืม
เฮ้ยมันเหนื่อยมากนะ
เออ ๆ ๆ
อา
วันๆเนี่ยประชุมหัวฟูทั้งวัน
เออ พี่อ้อม
อืม
แล้วได้คุยกันในหมู่ผู้จัดกันเองไหมคะว่า เฮ้ยวิกฤตตอนนี้มันเหนื่อย
ค่ะ
มันหนักอะไรอย่างเงี้ยเออ
คุยค่ะ ก็มีคุยค่ะ
อืม
อืม
มีคุยบ้างค่ะ
อืม
ก็ปรึกษาอย่างตอนที่ที่อย่างพี่น้องชายพี่นกหญิงใช่ไหมคะ
แต่ ใช่อาใช่
ก็ได้คุยกับพี่น้องชายตอนเล่นบางกอกคณิกาก็มีคุยกันค่ะ
อ๋อ อะฮะ
อืม
ใช่ก็ก็มีคุยกัน
อือฮึ
ก็มีคุยกับหลาย ๆ ท่านนะคะเราก็ยังคุยกันเจอกัน
อืม แต่ละคนเขามีความถอดใจกันบ้างไหมคะ เพราะมันเจอวิกฤตแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย
ด้วยค่ะ อ้อมเชื่อว่าจริงๆไม่ใช่แค่วงการบันเทิงนะคะ มันมันทั้งโลกแหละ
อืม อืม
มันทั้งโลกแล้วก็หนึ่งคือทั้งโลก เศรษฐกิจด้วยสองคือ generation ที่เปลี่ยนแปลงไปสื่อโซเชียลต่างๆ
อืม
ที่เปลี่ยนแปลงไป เออมันต้องมาทางทางนี้แล้วแหละ
อา Social
อืม
โซเชี
ใน
อืม
มือถือเนาะ
ไถ
อา
อืม
โทรศัพท์เนาะ
อา
อืม
อะไรเงี้ยสื่อมันต้องมาทางนี้แล้วเราจะเข้าไปยังไง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเงินอาจจะไม่ได้มากเท่า
อือฮึ
mass ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยวันนี้
อื
ไม่เจอนานนะคะ
อืม
ม
เออมันอาจจะไม่ได้แค่
อืม
mass ใหญ่แบบเมื่อก่อน แต่ว่าถ้าเราปรับตัวอ้อมเชื่อว่า
อืม
ก็
อืม
มันก็มันก็ยังต้องมีการทำงาน
ตกใจ
อืม
โลกมันหมุนไปอ่ะเราก็ต้องหมุนตามให้ทัน
ค่ะ
อืม
แค่นั้น
แต่พี่ออมเชื่อว่าละครมันคงไม่หายไปจาก
จากทีวี
อ้อมคิดว่ามันจะแคบขึ้น niche ขึ้นแบบว่าเออเป็นกลุ่มเป้าหมายเฉพาะกลุ่ม
อื
อา ๆ
ในความรู้สึกนะคะ
ม
เฉพาะกลุ่ม เช่นอาจจะไม่ได้มีใครเอ่อรู้จักแบบอย่างอ้อมในสมัยก่อน
เหมือนเมื่อก่อนแล้วอืม
เพราะสมมติว่าเมื่อก่อนสื่อมันไม่ได้เยอะใช่ไหมคะ
อา
ค่ะ
อย่างสื่อสิ่งพิมพ์อย่างเงี้ย อย่างสมมติแบบเมื่อก่อนเอ่อเล่นละครหนึ่งเรื่องอย่างเงี้ย พอสิ่งพิมพ์หรือทีวีที่มีแค่ไม่กี่ช่องแล้วเวลาไปมันไปทางประเทศ
อืม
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 มันไม่ได้มีสื่อแบบสมัยนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ก็เชื่อมันก็จะไปทุกจังหวัด
อืม
ในเช้าวันรุ่งขึ้นที่สื่อสิ่งพิมพ์กระจายไป
อืม
แต่สมัยเนี้ยคือมันมีหลายช่องทางให้เขาเลือกดู แต่ละช่องทางแต่ละ เอ่อตัวอินฟลูเอนเซอร์หรือว่านักแสดงหรืออะไรก็ตามมันมีหลายช่องทาง เพราะฉะนั้นมันก็ก็ต้องปรับเปลี่ยนไปอะค่ะ ก็จะมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะ ถ้ามองในด้านดีก็จะดีกับ
คนรัก
คนดูเรามีทางเลือกเยอะมากขึ้น
อืมคนดู ค่ะอืม
แต่อีกทางหนึ่งคนทำงานก็ต้องทำคอนเทนต์ให้ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราจะต้องกลุ่มนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ก็คิดว่ายังอยู่นะคะ
อืม
ละครซีรีส์หรืออะไรพวกนี้แต่อาจจะแบบในความรู้สึกอ้อมนะก็
อืม เจาะ
เจาะกลุ่ม
อืม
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 ค่ะ
ทั้งศิลปินด้วยศิลปินหรือว่าเอ่อซีรีส์ต่างๆ
อืม
อย่างอย่างของหลิงออมก็เลิศมาก
อ่
อืม
นะคะ
า
อืม
อืม
ใช่ไหมคะมันคือเจาะกลุ่ม
ถล่มทลาย
อืม
พี่อ้อมรู้สึกใจหายไหมคะวงการบันเทิงในยุคที่มันเฟื่องฟูกับในยุคปัจจุบันที่มัน
ไม่ได้ใจหายแต่เรียกว่ายอมรับแล้วก็เข้าใจมันมากกว่า
อืม อืม
อืม
ว่ามันแต่ว่ามันก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอะมันอยู่ในเจนเราเลยนะ
เออ
วันนั้นที่เราแบบเราเห็นมันทุกอย่างมากกว่า
เออ
แล้วก็คิดว่าทุกอย่างมันเป็นภาพความทรงจำที่แบบมันเป็นความทรงจำที่ดี
อืม
แล้ววันนี้มันก็จะเป็นอีกหนึ่งภาพความทรงจำในอนาคตถูกไหมคะ
อืม อืม
เออ
เราก็สนุกกับมันดีกว่า แล้วก็เปิดใจยอมรับว่ามันต้องปรับเปลี่ยน
อืม
ไปในเวไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่
อืม
เราก็จะโอเค
อ้อมคิดว่าเป็น เม็ดเงินสำคัญไหมคะในการประกอบ
มันต้องสำคัญอยู่แล้ว
ทุกอาชีพ
อืม
ไอ้ธุรกิจของเราอะ
อืม
อย่างอย่างมันเป็นพาณิชย์สิทธิ์เนาะ
ค่ะ
อืม
มันเป็นมันไม่ใช่แบบผลิตสินค้า อันนั้นมันเป็นความชอบความต้องการใช่ไหมแล้วก็ขายใช่ไหมแต่ของเราอะมันเป็นงานศิลปะบวกกับธุรกิจเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้ว่าเอ่อตอนเนี้ยงานศิลปะชิ้นเนี้ยจะมีคนอยากดูในกลุ่มไหน
อืม อืม
แล้วมันก็ต้องบวกกับฝั่งธุรกิจด้วยว่าเออเราจะได้เม็ดเงินมาทำงานศิลปะที่เราชื่นชอบนี้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะมีโอกาสเห็นพี่อ้อมจับซีรีส์วายหรือยูริบ้างไหมคะ
ในความรู้สึก มีติดต่อเข้ามาค่ะ แต่ว่าอยากทำมากเลย แต่ว่ามัน
อืม
ติดอันนี้อยู่
เออเออเออ
แต่ตอนนี้ค่ะ ก็อยากจะทำซีรีส์ที่เป็นเป็นละครเป็นละครกำลัง
อืม อือ
อ่า
กำลังทำอยู่นะคะ
ฮึ ค่ะ
เล่นเองด้วยไหมคะ
ไม่ได้เล่นค่ะ พยายามจะเล่นหลายทีแล้วมันไม่รอดสักครั้งค่ะ เพราะว่าสมมติพอเราเป็นคนผู้จัดอะค่ะ
ค่ะ
เราก็จะเอาใจไปทางฝั่ง
โฟกัสตรงนั้น
อืมอืม
บทเอยแต่ว่าเราไม่ได้ต้องเอ่อหาอ่าสปอนเซอร์ใช่ไหมคะ
อ่า
เราก็จะไป part ฝั่ง production นะคะ ก็
อ่า
ไม่คิดว่าทำได้ไม่ดี ถ้าเกิดว่าเราจะแบ่งใจมา
อืม
แสดงด้วย
แสดง
อืม
อืม
เราก็เลยถ้าเราเป็นผู้จัดอะเราจะไม่ได้เล่นนอกจากแบบจุ๊บจุ๊บจิ๊บจิ๊บแบบเดินผ่านกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มาทุ่มไปอืมอืม
อืม
แต่ว่าถ้าถ้าทำเป็นผู้จัดก็คิดว่าน่าจะต้อง
โฟกัสนี่ไปเลยอืม
โฟกัสที่ผู้ผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ก็ยังมีความสนุกแล้วก็ยังมีความสุขที่อยากทำพอตอนนี้ไม่ได้ทำอ่ะก็แบบโหแบบอยากเล่นละคร
อือฮึอืม เออ ๆ
อยากอยากกลับไปจัดอยากไปแบบสนุกอะไรอย่างนั้นนะคะก็ก็ก็อยากอยู่ค่ะเพราะว่าบริหารอย่างเดียวเราก็แบบเนาะ
คิดถึงเออ ๆ ๆ อืม อืม เครียด <chuckles>
ทางฝั่งเรา คือแบบว่าออก outdoor ตลอดอะไรอย่างเงี้ยเออก็อยากอยากทำอยู่ปีหน้าก็มีโปรเจกต์อยู่ค่ะ
เออ ๆอืม อ
อืม
โปรเจกต์ที่เป็นนักแสดง
า
อ่า
อืม
โอเคขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ะ
Welcome to Star Society.